ก็สวัสดีครับผมฟ้าลั่นรถสวยวันนี้จะพามาชมรถเข้าใหม่นะครับนะครับเป็นเจ้า NISSAN NAVARA นะครับ Calibre ยกสูงโรงงานสี่ประตูนะครับคันนี้หกเกียร์หกสปีดเครื่องยนต์ สองพันห้า เกียร์ธรรมดานะครับ เป็นรถปี สองพันสิบสาม นะครับรถปีสูงราคาถูกๆครับคันนี้ ได้สี่ประตูยกสูงโรงงานไปใช้งานนะครับ นี่ครับสีสันภายนอกนี่สวยงามครับ ตีให้เลย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แม็กยางดีสี่เส้นนะครับสวยๆเลยใช้งานยาวๆซื้อไปไม่ต้องทำอะไรครับเติมน้ำมันขับอย่างเดียวเลย เนี่ยฮะ ยางอารมยางอะไรมีครบนะครับ กระบะไลเนอร์ บันท้ายซิงๆครับไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมอย่างแน่นอนครับ เนี่ยเบาะเดิมเดิมโรงงาน บอดี้ภายในสวยๆครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันไมล์วิ่งอยู่ที่แสนสองหมื่นกว่ากิโลเองครับหกเกียร์หกสปีดภายนงภายในสวยๆนะครับเนี่ยฮะ แอร์เย็นเพลงเพราะ นะครับ ห้องเครื่องเดิมๆโรงงานเลย นะฮะตะคงตะเข็บเม็ดองเม็ดอาร์คเดิมๆรับประกันไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมครับ รับประกันการโอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ กระจกไฟฟ้ารอบคันพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน นะฮะสตาร์ทเครื่องอยู่นะครับนิ่มๆเลย นะฮะ สวยมากหน้าเดิมๆ ฝากระโปรงเดิมๆนะครับนะฮะ ขายกันในราคาถูกๆครับนี้ครับคันนี้หนึ่งแสนแปดหมื่นแปดพันบาทนะครับหนึ่งแสนแปดหมื่นแปดพันบาทได้สี่ประตูยกสูงโรงงานไปใช้งานครับ ใครที่สนอกสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ สี่ แปด เก้า เจ็ด เจ็ด เก้า ฝ่าเด้อเดี๋ยวพระท่านเด้ฟ้าลั่นรถสวยขอบคุณครับ